สบายดีทุกคน เหมือนฮีบริยังอยู่เรือนกับลูกชาย บูว่าดื้อบูว่าดื้อหรือมึน ลูกแม่ลูกลูกแม่ ลูกแม่ลูกแม่ลูกแม่ นอนเฮ็ดหยังอยู่หั่น ลูกมา ลูก เรื่องความดื้อนี่บ่ให้เว้าพี่น้อง ลูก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 มันเปื้อนหั่นอู้แม่ตีคักแม่มาเลยหั่น หั่นหั่นหั่น ลูกลูกไปไปเล่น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  ลูกแล่นไว้ไว้ไว้มันมาพอปลาทัวให้มา มันมาพอปลาทัวให้ ปลาทัวนี่ลูกเคิร์ดวัดเสือนี่เสือเปื้อนหมดเลยนี่ ลูกชายก็ดื้อร้ายพี่น้องเอ้ย ลูกลูก ลูกลูกครับเออ เอาละเตะเอาละเอาเมียนไอ้เมียนเมียนไว้ท่าตีนไหมไหม เอาเมียนไว้ท่าตีนนะลูกเด้อ เอาไปเมียนเด้อ เอาไปอยู่ห้องนอนเด้อ ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว สิฮอดห้องนอนหรือบ่ เอาเมียนอยู่ห้องนอนลูกไว้ในเตียงห่านหาจะเอาได้บ่ได้วันนี้ ได้ปีสี่เดือนเนาะพี่น้อง คนผมดื้อ อยู่นำนี่อยู่นำกันนี่บ่ค่อยมีสุขดอก <laughs> ถ้าบ่อยู่ก็กินฮอดอีกเนาะพี่น้อง แต่มันดื้อแต่เพิ่นดื้อหลาย ไปใส่แหละมึงไปนำมันก่อน หามเอ้ย โชค ไปแล้วไปแล้วไปแล้วตากแดดแล้วพี่น้องโอ้โห เนี่ยเบิ่งเนี่ยเบิ่งนี่ หาม อยู่ไสแล้ว
เฮ้ย
ยัง
จะบอกไปซื้ออะไรไม่คอย
มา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  ซื้อยังล่ะ
ซื้อ กระบอกคอยจะดังไผ่หนึ่งกระโปงต้มกระโปง
นี่คือรถเพิ่นเนาะ เบิ่งขอดังหายอย่าเฮ็ดหางแมวอย่าเฮ็ด โอ้เจ้าได้บริกันแม่แม่สิครบมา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 นี่มานี่มานี่ พี่มาพี่มาทางพอพี่ มาทางพอพี่มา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 
มื้อเช้านี้ก็ซุกมันก็มีมาอันนั้น
โยมเบิ่งนะโทรศัพท์พอนี่โอ้โทรศัพท์นี่มา โอ้บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดจะกินบ่ได้ได้จะกินบ่ได้ มาอะไรกินบ่ได้ลูก เวียนมาเฮ็ดเดือนเนาะพี่น้อง จะใช้ยังกินวะ
สีตั้งกระปุก
ฮะ
สีตั้งกระปุก
ตามขบวน
อืม
เออตามเป็นเนาะ
โอ้ย
อยู่เพื่อนวางๆพี่น้อง นี่เด
ไปตามบ่เป็นตามกระปุก
แนวดังไพ่ นี่
รับตาก็ยังเป็น
ใส่อันนี้นี่ดัง ใส่อาทานใส่ได้ไหม มือขาจับกล่องอยู่
เอา ที่ล้างถ้วย
ใส่นี่ดังพี่น้องยังไงสั่งมา ทานใส่ไป โอ้โหต้มสีจน ต้มสีจนสิเปื่อยเบิดแล้วพี่น้อง บ่ได้กินบ่เบิดมื้อเช้านี้เนาะ ใส่แล้วก็ไฟ
พอดีแล้วกินแต่เธอ
ใส่แล้วก็ไฟ
กระไฟบ่มี
ไฟ เอาทาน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 ใส่ หน้าบ้านต้องมีคนอยู่
ฮะเด้ถ่านเฮ้ย
ไม่ใช่
ตื่มมันสิบ่ติดบ่ผู้ได้เห็นกระเป๋าตื่ม เนาะ
มันก็ติดอะไรค่ะมันติด
แต่กระเป๋าตื่ม
มาแล้วไม่รู้จะกินกระปุกน้ำพ่นวะ เร็วจะกินกระปุกแล้วตอนนี้มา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  มา มากินพอมามากินพอมาหาไปหน่อยนึง อ่าอันนี้นี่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  มานี่มานี่มานี่มาพอมา แซ่บบ่ ตอบเบิ้งแซ่บบ่ <laughs> แซ่บบ่กินกระปุก แซ่บบ่ ฮะ แซ่บบ่วันนี้มา
อยู่ต่อเลย
พบกันไหมพี่น้อง